เปิดฝาออกเหมือนเดิม แล้วก็เทลงไปนะครับ ลงไป ลงไป ลงไปแล้วหนึ่งตัว หมาน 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 แบบนี้นะครับ เดี๋ยวชวินจะทำไปเรื่อยๆ เนาะ เป็นตัวอย่างท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ FC ที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ว่าใส่จะใดเนาะ แล้วก็ทำกับดักจะใดนะครับ ชวินทำสาธิตให้แล้วนะครับ เอาไปทำกันได้นะครับ เพื่อการเรียนรู้เนาะ หาอยู่หากินนะครับ สวัสดีครับ ชวินยอง Channel นะครับ คลิปนี้ชวินจะมาสอนทำกับดักจิกุ่งนะครับ ที่ชวินได้ใส่ไว้หลายคลิปก่อนหน้านี้เนาะ มีเม้นหลายเม้นนะครับ ที่สอบถามมาว่ากับดักจิกุ่งนี่ทำแบบใดนะครับ ชวินเองก็ดูมาจากช่องอื่นเหมือนกันนะครับ สำหรับกับดักวิธีทำเนาะ อุปกรณ์ของเฮานะครับ นี่นะครับ ท่อ PVC นะครับ ได้ตัดมาเรียบร้อยแล้ว ประมาณสัก 4 นิ้ว ประมาณเนี้ยครับ 4 นิ้วเนาะ แล้วก็มีเทปพันสายไฟนะครับ มีคลิปหนีบ คลิปหนีบนี่ชวินซื้อมากล่อง 6 บาทนะครับ ได้ประมาณ 50 อันเนาะ แล้วก็มีแผ่นสังกะสีนะครับ สำหรับตัดแป๋งลิ้นมันเนาะ นี่นะครับ กรรไกรนะครับ แต่ชวินตัดไว้เรียบร้อยละ ประมาณนี้นะครับ แต่ชวินแนะนำหื้อใจ๊ลวดนะครับ ลวดขนาดนี้นะครับ ทำเป็นตัวยูเนาะ แบบนี้นะครับ มันจะได้ง่ายหน่อยสำหรับใส่ไว้ในท่อ PVC แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนาะ นี่นะครับ ที่เราได้ตัดไว้แล้วเรียบร้อยละ แผ่นประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ชวินจะมาสาธิตเป็นลวดมากกว่านะครับ จะง่ายหน่อย เราก็สอดเข้าไปอีกนะครับ ตรงกลางมีไหน อ๋อ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะครับ แบบนี้เนาะ นี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ เราก็หักมุมนี่นิดหน่อยนะครับ แบบนี้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เนาะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่ตี้ท่อ PVC เนี่ยนะครับ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ แต่เราจะต้องเอาลิ้นนี่เข้าตังในนะครับ นี่เนาะ แบบนี้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ท่านผู้ชม <laughs> ตกปก ได้ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่เนาะ มันก็จะดิ้นได้นะครับ ตังใน เวลาจิกุ่งเข้าไปนี่มันก็จะดันตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ดิ้นอยู่ในนี่เนาะ เราก็ใจ๊เทปพันสายไฟพันตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเรามีอุปกรณ์พร้อมเนาะ นี่นะครับ แบบนี้ใจ๊ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะดิ้นดอกแดกดอกแดกอยู่ในนี่ ตอนนี้ อันฝานี่สำหรับปิดฮูนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยเนาะ อันนี้ฝานี่ใค่น้อยไปหน่อย ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะดิ้นประมาณนี้ เวลาเอาไปใส่ก็เอาตั้งนี้ขึ้นตังบนนะครับ แล้วก็ซุกเข้าไปในฮูเนาะ เวลาจิกุ่งเข้าไปในนี่ มันก็จะดันตัวลิ้นนี่ขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็จะออกมาบ่ได้นะครับ มันจะถอยออกมาบ่ได้เนาะ นี่นะครับ ง่ายๆ ครับ เข้าใจแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับ ชวินจะสาธิตวิธีการใส่หื้อตวยนะครับ ใส่ฮูเป็นจะใดนะครับเนาะ ใส่ฮูจิกุ่งนะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆ ครับท่านผู้ชม ไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับ ไปใส่จิกุ่งกับชวินนะครับ อุปกรณ์นี่นะครับ ที่เราทำไว้ตะกี้เนาะ แล้วก็มีข้องนะครับ อันนี้เป็นเอาไว้ปักไว้สำหรับหมายไว้นะครับ เพื่อบ่หื้อกันหลงกันลืมเนาะ แล้วก็มีเสียมนะครับ เอาไปขุดฮูมัน สำหรับเปิดปากฮูมันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ชวินเจอฮูมันแล้วนะครับ ฮูจิกุ่งนะครับ เดี๋ยวชวินจะคว้าปากฮูมันเนาะ แล้วก็เอากับดักที่เราทำไว้มาใส่นะครับ คว้าไว้แบบนี้เนาะ นี่นะครับ ชวินลืมเอาขาตั้งกล้องมา มันจะเป็นฮูลงไปนะครับเนาะ แล้วก็มันจะมีฮูสำหรับหายใจแหมฮูนะครับ เราต้องคว้าฮูทั้งสองฮูหื้อออกหมดนะครับ แล้วก็ใส่ฮูหลักมันเนาะ เมื่อเราคว้าปากฮูแล้วแล้วนะครับ เราก็เอากับดักเข้ามาใส่เนาะ นี่นะครับ เอาลิ้นมันที่อยู่ เราใส่ไว้นี่ ไว้ตังบนนะครับ เพื่อจะหื้อมันขึ้นมาแล้วมันจะดันตัวมันไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ยัดเข้าไปเลยแบบนี้ แล้วก็เฮามาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นมาตอนไหนนะครับ ส่วนมากก็ประมาณสัก 10 นาทีนะครับ มันจะขึ้นมาเนาะ เฮามาลุ้นกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ชวินหมายไว้เลยเนี่ยเนาะ หันดิ้นอยู่ในหั้นแล้วนะครับ ชวินใส่เป็นตัวอย่างท่านผู้ชมสัก 3-4 อันนะครับ เดี๋ยวดึงขึ้นมาเนาะ นี่นะครับ ท่านผู้ชมเห็นก่อ อยู่ในนี่นะครับ ตัวหนึ่งท่านผู้ชม ดุกดิกดุกดิก เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เก็บใส่ของไว้เนาะ นี่นะครับ แล้วก็เปิดฝานี่ แล้วก็เทเลยนะครับ ในนี้เนาะ นี่นะครับ เทลงไปเลย ลงไปกะป่ะ ลงไปแล้ว มันๆ นะครับ ฮูต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ หันขี้ออดขึ้นมานี่ ขึ้นมาแน่นอนท่านผู้ชม ดึงหนึ่ง นี่ เห็นก่อ เห็นขาก่อครับท่านผู้ชม เก็บก่อนนะครับ นี่เนาะ เอาของมาแล้วก็เปิดฝานี่นะครับ แล้วก็เทลงไปเลย ลงไปแล้ว มันๆ ครับ อันต่อไปนะครับ ลุ้นกัน ดึงขึ้นมา นั่น หันขาอยู่ เดี๋ยวชวินเก็บก่อนเนอะ อันต่อไปนะครับ เห็นหนวดแล้ว ดุกดิกดุกดิก ดึงขึ้นมาครับ นี่ อยู่ในนะครับ เห็นก่อท่านผู้ชม ลบเข้าไปละ ชวินเก็บก่อนนะครับ อันต่อไปเลย ใกล้ๆ กันนี่ครับ แดดฮ้อนขนาดท่านผู้ชม จึงหนึ่ง นี่ อยู่ในนี่หนึ่งตัว มาแล้ว เก็บก่อนครับผม อันต่อไปเลยนะครับ ดึงออกมา นี่เห็นขาแล้ว ดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงโน้น เก็บก่อนเน้อ เดี๋ยวถมตี้ไว้เปิ้นนี่นะครับ เปิดฝาออกเหมือนเดิม แล้วก็เทลงไปนะครับ ลงไป ลงไป ลงไปแล้วหนึ่งตัว หมาน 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 แบบนี้นะครับ เดี๋ยวชวินจะทำไปเรื่อยๆ เนาะ เป็นตัวอย่างท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ FC ที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับ ว่าใส่จะใดเนาะ แล้วก็ทำกับดักจะใดนะครับ ชวินทำสาธิตให้แล้วนะครับ เอาไปทำกันได้นะครับ เพื่อการเรียนรู้เนาะ หาอยู่หากินนะครับ ท่านผู้ชมครับ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับ ในการใส่จิกุ่งเนาะ ได้ประมาณ 46 โตนะครับ คลิปนี้หมานขนาดท่านผู้ชม อันนี้ชวินก็ล้างมาเรียบร้อยละ เอาไปใส่ต่อคราวหน้านะครับ ม่วนๆ เลยนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับ ตี้ท่านผู้ชมติดตามคลิปของชวินมาถึงตอนนี้นะครับ เหมือนเช่นเคยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดติดตามนะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปชวินใหม่เนาะ ให้กำลังใจชวินได้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันตวยเน้อ สวัสดีครับ